สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานตำฝักลิ้นฟ้ากันนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ มาทานพร้อมๆกันกับอร่อยกับสาวใต้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ตำแบบส้มตำเลยนะคะ แต่ว่าเป็นฝักลิ้นฟ้านะคะ ทุกคนนะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะมา อือหือ ครับ มีปีกไก่ด้วยค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะวันนี้ อือหือ อร่อย ใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ ไม่ขมนะคะ เพราะว่าเราล้างน้ำขมออกหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ อืม ทานกับข้าวเหนียวนะคะ ซื้อมาค่ะข้าวเหนียวห้าบาท อืม ปีกไก่ด้วยค่ะ อืม แซ่บๆเลยนะคะ อืม ผักก็ต้องไม่ต้องมีเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝักลิ้นฟ้าเขาจะเป็นผักอยู่เลยนะคะ อืม แซ่บค่ะนี่ ปกติเราจะเอามาทานนะคะ แบบว่าเอามาเป็นผักนะคะ เวลากินข้าวนะคะ อืม อืม เอาไปผัดก็ได้นะคะ คำโตๆเลยค่ะ อืม รสชาติเหมือนอะไรนะนะคะ อืม คล้ายๆกับหน่อไม้อะค่ะ คล้ายๆกับซุปหน่อไม้เลยนะคะ อืม แซ่บมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เหมือนหน่อไม้เป๊ะเลยค่ะ แซ่บมากเลย อืม เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ ฝักเดียวได้เยอะเลยนะคะ อืม เผ็ดค่ะเพื่อนๆพอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย